อันนี้ก็เป็นตำรับเล็กนะคะเรียกว่าหอมนมนะคะหอมน้ำแก้ลมนะคะอันนี้ก็จะเป็นว่านเจ็ดเจ็ดอันนี้ก็จะเป็นกาแฟนะคะกาแฟของเราจะมีสองสูตรนะสูตรหนึ่งสูตรสองนะคะ สูตรหนึ่งจะผสมบำรุงร่างกายนะคะปรับสมดุลนะคะสูตรสองผสมขมิ้นชันนะคะ แล้วก็ผสมพลูคาวด้วยนะคะกาแฟของเรานะคะ
ทีนี้ พี่ขอใบรายการหน่อย
กาแฟหนึ่งกล่องจะมียี่สิบห้าซองนะคะยี่สิบห้าซองสูตรสองผสมขมิ้นชันผสมพลูคาวนะคะเป็นหลักๆเลยนะคะส่วนสูตรหนึ่งของเรานะคะผสมบำรุงร่างกายตัวปรับสมดุลของร่างกายคนที่มีร่างกายไม่แข็งแรงนะคะนอนไม่หลับหลับไม่ลึกหรือต้องการที่ดูแลในเรื่องของสุขภาพให้มีพลังงานมีกำลังนะคะและที่สำคัญคือบำรุงเลือดด้วยเพราะเพราะว่าผสมโสมด้วยนะคะมีสมุนไพรถึงสิบสองชนิดด้วยกันนะคะสอง
ยังไม่ครบเหรอ
สอง สิบสอง สิบสามชนิดด้วยกันนะคะกาแฟหนึ่งกล่องยี่สิบห้าซองนะคะมีกล่องเล็กกล่องใหญ่กล่องเล็กมีสิบสองซองกล่องใหญ่ยี่สิบห้าซองนะคะ มันก็รอการเช็คสินค้าอยู่ที่ ที่ศูนย์
ขอบิล
นะบริษัทหมอเส็งไทยแลนด์นะคะ ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์หมอเส็งนะคะก็สามารถสอบถามสั่งซื้อได้นะคะมีผลิตภัณฑ์ทุกสูตรทุกราคาเลยนะมีขวดเล็กขวดใหญ่บำรุงขวดเล็กขวดใหญ่ว่านชักมดลูกขวดเล็กขวดใหญ่ก็มีนะคะมีตำรับเล็กตำรับใหญ่นะคะ
เดี๋ยวยกขึ้น เดี๋ยวยกขึ้นรถเลย
สามารถเลือกซื้อได้ตามกำลังทรัพย์ได้เลยใครสนใจก็สอบถามได้เลยนะศูนย์แปดเก้าแปดหนึ่งเก้าห้าเจ็ดหกแปด ศูนย์แปดหนึ่งแปดสามหนึ่งแปดหนึ่งแปดหกนะคะ สวัสดีจ้าคุณแพรพิไรวันนี้เรามาเบิกผลิตภัณฑ์หมอเส็งนะคะ นี่นะคะ โอเค วันนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปไลฟ์ที่ช่องสีฟ้าก่อนนะคะ